Demon X Plus เมียวเมียวก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนกับรายการ Demon X Plus Cast Game กับผม zOomPoweR แมวผีครับปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บเมียวก็วันนี้เราจะมา cast เกมอะไรกันเอ่ยเมียวเป็นเกมแนวซอมบี้นะครับเมียวเป็นเกมชื่อว่า Dead Horde Dead Horde นั่นเองนะครับเมียว โอ้โหแต่ละคน รอๆกันทั้งนั้นเลยนะ <coughs> รอๆกันทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่อยากเข้าไปเลยละ ดูท่ามันจะโหดมาก แต่คงไม่มันเท่ากับThe Walking Dead หรือว่าเกม War Z นะเมียว เราก็จะเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะก็ นี่เลย เข้าไปเลย New Game Start เฮ้ยไม่ได้สองคนไม่ได้สองคน เอาก่อนเอาก่อน นี่เข้านี้เข้านี้เข้าผิด เมียวก็มั่วไปเรื่อย โอเคเมียว โอ้ยเป็นยังไงเนี่ยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง <laughs> ก็คิดถึงทุกๆคนที่นะที่ดูคลิปผมบ้างไม่ดูบ้างดูบ้างก็ได้นะ <laughs> ดูการพูดกันจาผมเป็นยังไง แต่บางคนบอกว่าเมียวพูดเหมียวน่ารำคาญอ่ะโอเคไม่พูดก็ได้มา <laughs> โอเค นะก็ ขึ้นฮอ อ๋อฮอพังกันดูท่าไฟลุกตูดใช่ <laughs> เฮ้ย ขับยังไงวะ โอเค ทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้ยเยสอือหือ อาโนสวัสเนเกอร์มาเองเลยวิ่งพุ่งตีลังกาหลบซ้ายขวาสี่ตลบ เจอแดกจบ เติมกระสุนคง กดอะไรได้บ้างวะเนี่ย ต้องมีวิ่งด้วยนะ กด spacebar นี่คือแบบวิ่งหลบ เขาเรียกว่าอะไรนะ พุ่งหลบเข้ากลางฝูง <laughs> ตอนนี้เราก็ รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง มึงก็รู้สึกตลอดแหละติดจากเกมผี <laughs> ซอมบี้นะไม่ใช่จูออนแหนจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง เฮ้ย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  โอ้โหเพลงใช้ได้เนี่ย ซาวเดียวจูออนเลย ซาวเกมอื่นตั้งเยอะแยะไม่ใช้ ผมอาจจะไม่ถนัดแบบว่าเกมบังคับแบบเป้าอย่างนี้นะผมมันมั่วคิดว่าขยับเมาส์แบบเป็นเดินนะ มันชินอะ อะไรอะห้ามจับไม่จับก็ได้ผ่านแม่งเลย โอเค ปืนกระสุนมีกี่นัดอะ ไม่ยอมบอก infinity เหรอ เฮ้ยปิดแล้วอะ โอ้ เปิดไว้ไม่ได้เหรอ มาคนเดียวเนี่ยไม่ได้เล่นสองคน ขอเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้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 โห แม่ง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมาคนเดียวโอ้โหมันมาตะลุมบอล เฮ้ยกูมาคนเดียวใจเย็นโอ้พระเจ้า วิ่งฝ่าวงล้อมเข้าพวกวงในโอ้ตีลังการู้สึกเหมือนจ่าพนม กระตุกกระตุกนิดหน่อย เติมกระสุนเติมกระสุน โอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอกำลังเสริมดวง โอ้โหมันวิ่งแรงมากเลย วิ่งหนี มันมาเยอะมาก โอ้โห เออ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยโอ้โห เลือดกูน้อยเลือดกูน้อย โอ้ และแล้วเราก็ผ่านจุดนั้นมาได้ ไม่มีแล้วมั้ง ขึ้นบันได อุ้ยตกใจเอ้ามึงกระโดด <laughs> เอาเตะกองเรียราดเสียงดังไอ้นี่นี่ เดินเบาเดินเบา ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอ ก็ไม่มีอะไรเลยเมียว ลองเมียวจนได้ โอเคนะครับก็เราก็จะสำรวจ ต่อไป เฮ้ย โอ้ นี่ไงนี่ไงร้องมาแต่ไกลเลยแวะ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 สมแวะสมแวะแวะแวะ ตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ไงนี่ไง reload กระสุนก่อน โอ้โห อีนี้โอ้โหมีกระจายด้วยเฮ้ยเฮ้ย มาวินมาแวะมาวินมาแวะมาวินมาแวะมาตาแป้งตัง เสียงอะไร เสียงเหมือนมีอะไรเปิด มาวินมาแวะมาวินมาแวะมาวินมาแวะ เราสุขสบาย ชีวิตที่มีแต่การเล่นเกมมันทำให้เราสนุกสบาย มีแต่ซากศพนะครับ บอเป็นหยังบอเป็นหยังเฮ้ยพยาบาล กำลังต้องการพอดีเลยอ่ะ โอเค ไม่มีอะไร มาวินมาแวะมาวินมาแวะเฮ้ยอย่าเพิ่ง พลังงานหายหมดแล้วตอนนี้รู้สึกถึงความเงียบสงัดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปดูตรงนั้นมันเปิดยัง โอ้เราเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มันปิดเลยนี่หว่า แปลว่าเราต้องไปอย่างนี้เลยโอเค มันเป็นการเสียเวลาเป็นจ่าพนมเอ้ยเฮ้ย ทีลังกาสามตลบ มีอะไรไหม โอเคครับเราจะรีโหลดกระสุนให้มันเต็มก่อน โอเค พร้อมครับ ลืมบอกไปการยิงอะไร spacebar คือกระโดดยิงก็กดเมาส์นะกดเมาส์ซ้าย ยังไม่ได้ลองกดเมาส์ขวาจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เฮ้ยข้างหลังมาไงเฮ้ยเพิ่งเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ตั้งตัวพระเจ้า เฮ้ย กูไม่รู้จักพวกมึงไปไหนก็ไป โอ้ โอเคฮะได้เวลากดคลิกขวาล่ะผมว่า นี่ไงโอ้โหสงครามโลกชัดๆโอ้ อะไรวะทีนี้ครั้งเดียวเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห กูเก่งกว่าอาโดแล้วล่ะตอนเนี้ยแม่งเอ้ยเจอเป็นฝูงเลย เฮ้ยกดสเปคมาฝ่าวงล้อมคุกวงในว้าว มึงจะเก่งอะไรขนาดนั้น แม่งเอ้ย อย่าเพิ่ง โอ้ย เดี๋ยวผม zOomPower กับรายการ Demon X Plus ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวมันจะมาเล่น part 2ต่อ แล้วจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเมี้ยวบ๊ายบายโอ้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 